สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องอแนะนำในการเกากีตาร์ทำไงให้ดูน่าสนใจ นะครับ การเกากีตาร์เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นมันเป็นเทคนิคหรือว่ามันเป็นการเล่นที่ว่ามันไม่ได้ตายตัวอยู่แล้วว่าเราต้องต้องเล่นแบบ สายหนึ่งสายสองสายอะไรพวกนี้นะก็คืออยู่ที่อารมณ์ของเพลงมัน อันนี้เป็นแค่ประสบการณ์นะไม่ใช่ทฤษฎีต้องฝึกตายตัว แนะนำก็คือเป็นการที่เราถ่ายอารมณ์เพลงออกมาว่าเพลงเนี้ยจริงๆการเกาเนี่ยมันเป็นการถ่ายอารมณ์เพลงนะ ถ่ายอารมณ์สื่อเพลงออกมาก็คือมันจะเป็นเกี่ยวพวกเพลงช้า เพลงช้าหรือเพลงเศร้าบอกความคิดถึงอะไรพวกเนี้ย มันไม่ fix ว่าตัวต้องเป็นแต่ยกยกตัวอย่างถ้าเป็นเพลงอย่างพวก ที่เขาแบบเป็นเมโลดี้การเกาเกาเมโลดี้มาอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราควรลองไปฝึก ไปฝึกลองดูก่อนถ้าอยากจะเกาให้มันดูแบบว่าเออสวยหรือว่าดูมีเสน่ห์หรือว่าดูน่าสนใจเพิ่มขึ้นอ่ะอาจจะยกตัวอย่างถ้าเกิดว่า อย่างเพลงที่อาจจะยุคยุคผมแล้วกันนะอ่าในเรื่องแต่ก่อนอะไรพวกเนี้ย ถ้าเป็นเพลงที่แบบเออมันเมโลดี้มันสวยมาอย่างเงี้ยเราก็ควรที่จะแกะอย่างนี้ในการแกะก็ไปดูตาม YouTube หรือว่าพวกแท็บพวกอะไรเยอะแยะอ่านเอาเองนะครับลองไปอ่านดูเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ฟังดูนะครับ อะไรเงี้ยถ้าเกิดไปเป็นเพลงพวกเนี้ยเราควรฝึกจากตามต้นฉบับก่อนเราจะได้รู้รู้ว่าเออจังหวะว่าเขาดีดขึ้นลงยังไง อะไรอะประมาณนี้แต่จริงๆแล้วก็คือถ้าเราแบบรู้แค่คอร์ดถ้าเราเล่นเล่นตามแบบเราสนุกเราไม่ได้แบบซีเรียสว่าต้องไปแกะเหมือนนะครับก็คือว่า อันนี้เราเพื่อผ่านเล่นสนุกแล้วก็คือให้มันแบบมันจะอยู่ในคีย์มันแหละมันอยู่ในคีย์พวกนี้แหละ อะไรประมาณเนี้ยคือมันไม่มี fix ตายตัวมันอยู่ที่ว่าเราอารมณ์เราอยากจะสื่อสื่อเพลงออกมาไงคือเป็นเพลงการเกานะมัน เสียงร้องจะเด่นกว่าอยู่แล้วนะก็คือการเกากีตาร์มันทำให้ภาคดนตรีมัน soft ลงมานะครับมันคือศิลปะมันไม่ได้ fix ตายตัวว่าสมมติว่าเราเอาเพลงเร็วมาเล่นเพลงช้าก็ได้เพลงเร็วเราอยากจะร้องเพลงเนี้ยแต่ว่าเราให้มันช้าลงก็ได้อยู่ที่เรา เราจะนำเสนออะไรก็อยู่ที่เราเองเพราะว่าเราเราเราเล่นเราฝึกเราตามอารมณ์เราตาม feeling เรานะครับแต่สิ่งที่เน้นก็คือว่าเราจะเน้นเบสเล่นเบสไปด้วยเบสก็คือ ตัว root มันอะรู้จักนะอ่าเนี้ย เปลี่ยนด้วยเปลี่ยนเบสด้วย ดีดแค่ครั้งเดียวก็พอถ้าใหม่ๆมือใหม่ดีดแค่ครั้งดีดเบสครั้งเดียวพอ นะดีดเบสไปด้วยแล้วก็นี่ไปด้วยก็คือเหมือนจับคู่นะอะไรเงี้ย เนี่ยเบียดด้วยเบียดเบสกับไอตัว root อะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็คือจะเป็นเป็นเพียงแค่ประสบการณ์นะครับอยากแนะนำประสบการณ์เฉยๆแต่ว่ามันไม่ใช่ทฤษฎี นะครับก็จะแนะนำให้ทีลองฝึกกันดูการเกาให้มีเสน่ห์ก็คือสรุปก็คือว่า เราจะเล่นคือแนะนำเล่นเบสไปด้วย เล่นเบสควบคู่ไปด้วยนะครับแล้วก็ ไอ้พวกการดีดมันไม่มีอะไรตายตัวนะครับอยู่ที่เรา อ่ะก็ คลิปนี้ก็คือฝากไว้ให้ลองฝึกฝนลองฝึกเล่นกันดูเพราะการเล่นดนตรีมันคือศิลปะว่าเราจะนำเสนออารมณ์เพลงแบบไหนเราอารมณ์เราอยาก อารมณ์เศร้าไว้เราอยากเล่นเพลงช้าๆแล้วก็เกาเอาได้จริงๆไม่ต้องเกาให้มัน แค่เกาอยู่ในคีย์มันเกาอยู่ในขอบนะนึกออกไหมครับก็เกา แต่แค่เราเล่นเบสเข้าไปด้วย เล่นเบสเน้นเบสเข้าไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราดูมีมีเสน่ห์ในการเล่นมากขึ้นนะครับก็ไง ฝากไว้ให้ลองฝึกฝนนะครับก็ลองติดตามกันดูก็ยังไงฝากไว้แค่นี้ถ้าเกิดว่ามีวิชาดีๆหรือว่ามีประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวไงก็มาบอกให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ